เออว่ะเมื่อกี้โยกวูบๆเลยนั่นน่ะ เห็นป่ะเมื่อกี้ นี่ไงเฮีย ฮะ มันกินช้ากินเร็วล่ะ กลางนี่คือยังไงอ่ะมันจะกลางได้มันต้องเห็นมันกัดส้นตูมก่อนเดี๋ยวค่อยรู้ดิ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นี่ เจอเข้าไปเคซี่เบส อยู่ไหมมา เอาหลุดเลย
Oh no!
ไอ้ห่า สะบัดหลุดเก่งจังวะ ตัวแรกแล้วก็หลุดซะแล้วตายแล้วตายแล้วกูแฮวอีกแล้ว ทำไมย่าโยกอ่ะ ฮะ เออว่ะเมื่อกี้โยกวูบๆเลยนั่นน่ะ เห็นป่ะ เมื่อกี้ นี่ไงเฮีย ว่าอะไรอะไรโยกโยกไอ้บอล ตัวดำปี มันเข้าหลังละมันเข้ากันลังละ ใช่เจอแอ่งนี้ตีได้เลย โคตรดำเลย เมื่อกี้กล้อง เอาดูไว้โดนรอบนี้อยู่ไอ้บอลนะ ไอ้เชี่ยมันเอาอย่างนี้เลยเหรอวะ
โอ้ยเผลอเลยเนี่ย
เฮ้ยโคตรโหดเลย ไอ้สัส สแลดเดอร์ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เอาขึ้นเรือเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลย
แค่วางเหยื่อเฉยๆวิ่งมากัดเฉยเลยอะ
ลากมาถึงนี่แล้วกำลังยกเหยื่อก็แม่งก็แค่คุยคุยอยู่แม่งตั้มเลย
เหยื่ออยู่เนี่ยนะ
โอ้โหไม่เฮ้ยโหดจังวะ เหมือนพี่บอกไหมพี่พี่พี่บอกไอ้ปะทำไมแม่งป่าไอ้ขนมแม่งยกโยกว่าวุบวุบวุบแบบวะ ชัดเจน ไงบอล อะไรวะ SlashDer รู้จักป่ะ ทำมาเพื่อการนี้ เจ๋งไหมครับพี่บอลมันเจ๋งไหมครับ เอาเมื่อเช้าพี่บอลบอกผมไม่ใช่เหรอว่าแลมันดังๆให้เปลี่ยนอ่ะ กลับคำสิพี่เรากลับคำ โคตรโหดเลยนะเมื่อกี้บอล ไอ้เหี้ยแม่งกัด อันนี้ แม่งกระโดดกัดคันปิวเลย
ไม่ผมไม่ชวนอ่ะลากออกมานะชวนจับแม่ง
นี่อยู่ตรงนี้แหละ ปล่อยปลา ไป ไป ปลาเดิน เอา นั่นไงเห็นไหมบอล
โคตรเหมือนชอบเลยพี่ด้วย
อืม อืม
ไปเรียกออกมา
โอ้ SlashDer มันเด็กงอเลยอย่างเงี้ย โดนบอล SlashDer อยู่แล้ว SlashDer บอลอืม อืม เร็ว ไอ้เหี้ยหลุดพอดี
ลงหา ยอด
เจ็ด ยกปลานี่ก่อน ตาแตกมึงอะเรียบร้อย เป็นไงเนี่ยบอกแล้ว
ยอด เฮ้ย
เจ็ดสแลดเดอร์
ตัวนี้ ห้าโลถึงเนี่ย
นี่
สี่ห้าโลนะ
นี่ ทำมาเพื่อการนี้เลยอะ โอ้โหแม่งกัดสองตัวเพิ่งจะเข้าถึงไม้กูนิดนึง มา
มันกัด สามทีแล้ว
แล้วฝนตกนี่ด้วย เผื่ออะไรมันถ่ายรูปยาก เอา เอามันออกมาดิ
พุทธ
ดูดิอันนี้ก้นก็หลุดหรืออะไรวะ
ตัวผู้
ฮะ อันนี้ นี่ตัวผู้เท่านี้ตัวเมียเท่าไหนนะว่างั้นนะ
ตัวผู้เนี่ย
ป่าโหดจังวะ เหี้ยกัดกี่รอบเมื่อกี้
สามรอบ
มับมับมับไอ้บอล เอาน้อยก่อน ไม่ต้องดิ้นลูกเดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อย
โอ้ยเหี้ยรู้แล้วทำแบบ คือไม่มีจะใส่อะรอบนี้รถใส่
น้ำไง เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมัน เข้ารอบก่อนนะ
บางพระ
บางพระมีดีเสมอบอก แค่รอเว
ก็แซฟก่อนนะ